สวัสดีครับทุกคน ถ้าพูดถึงเหตุการณ์ที่เปลี่ยนโลกวันพีซหลายคนคงนึกถึงลูฟี่กับผลโกมุโกมุใช่หรือเปล่า แต่คุณเคยสงสัยหรือเปล่าว่า ใครกันแน่ที่อยู่เบื้องหลังเหตุการณ์สำคัญนี้ วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกบทบาทของพลเรือเอกคิซารุ ปริศนาที่อาจมีส่วนเกี่ยวข้องกับจุดเริ่มต้นของทุกสิ่ง และหากชอบคลิปนี้หรืออยากสนับสนุนเพิ่มเติม กด Super Thanks ให้เราได้ด้วยนะครับ เพื่อให้เราสร้างสรรค์คอนเทนต์สนุกๆแบบนี้ต่อไป ขอบคุณทุกการสนับสนุนครับ หลังจากเปิดเผยเรื่องราวเบื้องหลังและบทบาทสำคัญของพลเรือเอกคิซารุในภาค Egghead ของวันพีซตัวละครนี้ก็ได้กลายเป็นจุดสนใจใหม่ของแฟนๆทั่วโลก ความน่าสนใจของเขาไม่ได้มาจากพลังที่น่าทึ่งเพียงอย่างเดียว แต่ยังรวมถึงปมในอดีต และการกระทำที่เชื่อมโยงกับเหตุการณ์สำคัญหลายอย่างในเนื้อเรื่องอีกด้วย เมื่อซีรีส์หยุดพักเป็นเวลา 2 สัปดาห์ เราก็ใช้โอกาสนี้ในการย้อนทบทวนเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับเขา และการค้นพบครั้งนี้ก็ได้นำไปสู่ทฤษฎีที่น่าสนใจที่อาจเปลี่ยนมุมมองของเราเกี่ยวกับต้นกำเนิดพลังของลูฟี่ไปโดยสิ้นเชิง ทฤษฎีที่ถูกหยิบยกขึ้นมานี้มีจุดเริ่มต้นจากการสำรวจเหตุการณ์เมื่อ 12 ปีก่อน โดยรองพลเรือเอกคิซารุในเวลานั้นได้จับตัวอาลองจากบ้านเกิดของโคอาลาและนำตัวเขาไปยังฐาน G2 เพื่อทำการสอบสวน แม้ว่าในที่สุดจินเบจะเป็นผู้ปล่อยตัวอาลอง แต่พฤติกรรมของอาลองในเวลานั้นกลับเผยให้เห็นถึงความมั่นใจอย่างเกินขอบเขต ซึ่งอาจบอกไม่ถึงบางสิ่งที่ใหญ่กว่านั้น ที่น่าสนใจก็คือ เมื่อย้อนกลับไปดูเหตุการณ์ในภาควาโนะเราจะพบว่าฮูฮูหนึ่งในตัวละครที่ถูกคุมขังในช่วงเวลาหนึ่ง ได้เปิดเผยถึงตำนานของเทพแห่งดวงอาทิตย์ ซึ่งเขาเชื่อมโยงเข้ากับสถานะของจินเบและกลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์อย่างมีนัยสำคัญ แต่ที่สำคัญกว่านั้นคือ ฮูฮูได้เล่าถึงการสูญเสียผลปีศาจเทพนิกะให้กับแชงค์ซึ่งผลปีศาจดังกล่าวกลายมาเป็นพลังของลูฟี่ในที่สุด จุดเชื่อมโยงที่ทำให้แฟนๆตั้งคำถามก็คือ การจับตัวอาลองของคิซารุในช่วงนั้น อาจเป็นส่วนหนึ่งของแผนที่ใหญ่กว่า มีความเป็นไปได้หรือไม่ว่าผลปีศาจเทพนิกะเคยอยู่ในความครอบครองของฝ่ายรัฐบาลโลก หรืออยู่ภายใต้การควบคุมในระดับหนึ่ง และการปรากฏตัวของคิซารุในช่วงเวลานั้น อาจเกี่ยวข้องกับการเคลื่อนย้ายผลปีศาจนี้ จนกระทั่งมันหลุดไปอยู่ในมือของแชงค์ อย่างไรก็ตาม เมื่อเราพิจารณาคำกล่าวของฮูฮูในแง่มุมที่ซับซ้อนมากขึ้น โดยเฉพาะในประเด็นที่เชื่อมโยงกับประวัติของอารอง จะเห็นได้ว่ามีโอกาสที่กลุ่มโจรสลัดพระอาทิตย์ อาจมีความรู้เกี่ยวกับตำนานของเทพนิการวมถึงผลปีศาจเทพนิกาอยู่ก่อนแล้ว การที่อารองถูกนำตัวไปยังฐาน G2 อาจไม่ได้เป็นเพียงการสอบสวนธรรมดา แต่กลับมีมิติที่ซับซ้อนมากขึ้น หากอารองได้เปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับเทพนิกะหรือผลปีศาจนี้กับหน่วยนาวิกโยธิน เพื่อแลกกับความคุ้มครอง หรือสิทธิพิเศษบางอย่างในอนาคต ข้อมูลที่รั่วไหลจากอารองอาจเป็นต้นเหตุที่นำไปสู่การกุมขังฮูฮูใน G2 ภายหลังที่เขาล้มเหลวในการปกป้องผลนิกะ ในอีกมุมหนึ่ง หากข้อมูลดังกล่าวเป็นเรื่องจริง การที่คิซารุเป็นผู้จับตัวอารองก็ทำให้เขาอยู่ในสถานะที่สำคัญในเหตุการณ์นี้ การนำตัวอารองเข้ามาที่ฐาน G2 และข้อมูลเกี่ยวกับผลนิกะที่ตามมา อาจเกี่ยวโยงกับคิซารุในฐานะผู้ประสานงาน หรืออาจถึงขั้นเป็นผู้ที่เลือกจะรั่วไหลข้อมูลให้แชงค์เพื่อสร้างผลกระทบต่อรัฐบาลโลกโดยมีแรงจูงใจส่วนตัว เมื่อพิจารณาความสัมพันธ์ระหว่างคิซารุกับดร.เวก้าพัง ซึ่งดูเหมือนว่าทั้งคู่จะมีความสนิทสนมกันในระดับหนึ่ง ประเด็นนี้ก็ยิ่งน่าสนใจมากขึ้น เพราะหลังจากการทำลายโอฮาร่า เหตุการณ์ที่ทำให้เวก้าพังมีท่าทีต่อต้านรัฐบาลโลก คิซารุอาจได้รับแรงจูงใจให้ช่วยเหลือพันธมิตรอย่างลับๆ โดยอาจเลือกแชงค์ในฐานะตัวแทนของเขา ในช่วงเวลานั้น แม้ว่าแชงค์จะยังไม่ได้เป็นจักรพรรดิ แต่เขาก็มีชื่อเสียงในฐานะอดีตลูกเรือของราชาโจรสลัดกวนดีโรเจอร์ ซึ่งทำให้แชงค์เป็นตัวเลือกที่เหมาะสมที่สุด ในการดำเนินการที่ไม่ดึงดูดความสนใจมากนัก คิซารุอาจยกย่องแชงค์ว่าเป็นหนึ่งในโจรสลัดที่แข็งแกร่งที่สุด และเหมาะสมที่จะถือครองผลปีศาจเทพนิกะ ด้วยแผนการนี้คิซารุจึงสามารถบ่อนทำลายรัฐบาลโลกอย่างลับๆ ขณะที่ยังรักษาภาพลักษณ์ในฐานะพลเรือเอกไว้ได้ การจับตัวอารองในครั้งนั้น กลายเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยสร้างตำแหน่งของเขาในกองทัพเรือ โดยไม่มีใครสงสัยถึงแรงจูงใจที่แท้จริงของเขา แผนการของคิซารุที่รั่วไหลข้อมูลไปยังแชงค์ทำให้แชงค์สามารถซุ่มโจมตีเรือของฮูฮูและแย่งชิงผลนิกะกลับคืนมาได้ เหตุการณ์นี้ไม่เพียงแต่กำหนดเส้นทางการเดินทางของลูฟี่ในฐานะโจรสลัด แต่ยังวางรากฐานสำหรับเรื่องราวของวันพีซทั้งหมด สุดท้ายแม้ว่าทั้งหมดจะเป็นการคาดเดา แต่หลายเหตุการณ์ที่ดูไม่เกี่ยวข้องกลับเชื่อมโยงกันได้อย่างน่าสนใจ เมื่อพิจารณาจากรูปแบบการเล่าเรื่องของอาจารย์โอดะ การเปิดเผยแบบนี้อาจเกิดขึ้นได้ แฟนๆ คงต้องรอติดตามความจริงในมังงะที่จะกลับมาอีกครั้ง ในวันที่ 2 ธันวาคม 2024 เวลาเที่ยงคืนตามเวลาญี่ปุ่น เพื่อนๆ คิดยังไงกับบทบาทของคิซารุ ตัวแปรลับที่อาจพลิกโฉมประวัติศาสตร์วันพีซได้จริงหรือเปล่า มาร่วมพูดคุย และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อไม่พลาดทุกการผจญภัยครั้งต่อไปของเรา และถ้าอยากสนับสนุนเพิ่มเติมสามารถกด Super Thanks ให้เราได้นะครับ ขอบคุณครับ